ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าควีนจินมาด้วยตัวเอง ยิ่งกว่านั้นผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ปฏิบัติต่อไอ้หนุ่มโง่ที่ชอบเสนอหน้าคนนั้นดูเหมือนจะเคารพมาก คุณก็สังเกตเห็นเหรอแม้ผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ส่วนใหญ่จะแค่พยักหน้าแต่ สามารถเห็นได้ชัดว่าท่าทางของผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ที่มีต่อไอ้หนุ่มคนนั้นไม่ธรรมดา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แขกทุกคนรวมถึงคนในตระกูลหานทุกคนต่างงุนงง คงอูมองไปที่หลินหยุนด้วยความสงสัยเขารู้สึกว่าหลินหยุนเหมือนคนคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธความคิดนี้อย่างรวดเร็ว วันนั้นหลินหยุนต่อสู้กับสำนักยินซือแต่งกายด้วยชุดสีขาวราวกับเทพลงมาจากสวรรค์และเพราะความโกลาหลในตอนนั้นหลายคนจึงมองไม่เห็นรูปลักษณ์ของหลินหยุนอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นออร่าไม่เหมือนกันหลินหยุนในขณะนั้นมีอำนาจแข็งแกร่งใช้คันธนูยิงผีร้ายราวกับเทพเซียน หลินหยุนในขณะนี้เป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาที่หยิ่งผยองแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นแม้ว่าคงอู่จะเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนั้นเขาก็เดาไม่ออกว่าหลินหยุนก็คือปรมาจารย์หลิน หวังเสี่ยวซีพูดด้วยความงุนงงอะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้มีอิทธิพลเหล่านี้คุ้นเคยกับอีหลิงเหรอทำไมรู้สึกว่าพวกเขากำลังแย่งกันประจบอีหลิง คุณดูไม่ผิด ผู้มีอิทธิพลเหล่านี้กำลังประจบอีหลิงลีเหยนและเจ้ากางพูดไม่ออก เซี่ยอยู่เวยสงสัยว่าหรือว่าผู้มีอิทธิพลเหล่านี้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอีหลิงเป็นไปไม่ได้ แม้แต่อีหลิงก็ไม่รู้เรื่องนี้เพียงแต่บางครั้งเธอจะพูดขึ้นมาว่าพ่อของเธอคงจะเป็นผู้มีอิทธิพลที่มีอำนาจมาก เว่ยเทียนหมิงครุ่นคิดถ้าตัวตนของอีหลิงเหมือนกับน้าชายของเธอพูดจริงๆเป็นลูกสาวนอกสมรสของผู้มีอิทธิพลใหญ่และผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ทุ่มเทแรงใจเพื่อเอาใจอีหลิงรู้สึกจะฟังขึ้นเหมือนกัน ปัญหาคือว่าแม้แต่อีหลิงก็ยังไม่รู้ พวกเขารู้ได้อย่างไรเซี่ยอยู่เวยไม่เข้าใจ ข้างๆหานเซียนหัวและหลี่ซูซินจ้องตากันตื่นตระหนกใจ คุณแม่เป็นไปได้ไหมที่ก่อนหน้านี้คุณพ่อพูดเป็นเรื่องจริงพ่อผู้ให้กำเนิดของอีหลิงเป็นคนที่มีอำนาจยิ่งใหญ่หานเซียนหัวถามเสียงเบาๆหลี่ซูซินฉายแววอิจฉาริษยาฉันก็เคยได้ยินพ่อของลูกเคยพูดและฉันก็ถามหลายครั้งผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นเป็นใคร พ่อของลูกไม่เพียงแต่ไม่พูด ยังมากล่าวโทษฉันอีก ดูจากปฏิกิริยาของผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ คาดว่าสิ่งที่พ่อของแกพูดคงจะเป็นเรื่องจริง อีกอย่างผู้มีอิทธิพลเหล่านี้คงรู้ฐานะตัวตนของอีหลิงแล้ว และพูดว่าแต่ฉันดูการแสดงออกของน้องแล้ว คิดว่ายังไม่รู้อะไรและตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตลอด แม้แต่พวกเราก็ยังกันไว้ไม่ยอมบอกหลี่ซูซินขมวดคิ้วและพูดว่าถ้าผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ไม่รู้ฐานะตัวตนที่แท้จริงของอีหลิงฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับฉากเหลือเชื่อตรงหน้านี้ อีหลิงถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มผู้มีอิทธิพลและยังคงถามไถ่ทุกสุขในตอนแรกเพราะสถานะอันสูงส่งของคนเหล่านี้อีหลิงก็ได้ตอบอย่างสุภาพ เพียงแต่ว่าหลังจากถูกถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีหลิงก็รู้สึกทนไม่ไหว ขณะที่อีหลิงตอบคำถามผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ก็มองไปที่หลินหยุนด้วย โดยหวังว่าหลินหยุนสามารถให้คำอธิบายกับเธอได้ อีกอย่างในที่สุดเธอก็เข้าใจเมื่อกี้ทำไมหลินหยุนถึงบอกว่าถ้าเธอจากไปตระกูลหานจะต้องเชิญเธอกลับมา ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับหลินหยุน เพียงแต่ว่าเป็นเพียงการคาดเดาของอีหลิงเพราะเธอคิดไม่ออกจริงๆว่า หลินหยุนสามารถสั่งการผู้มีอิทธิพลจำนวนมากได้อย่างไร หลินหยุนยังคงนิ่งเงียบยืนนิ่งอยู่ตรงจุดเดิมเฝ้าดูการแสดงของผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ ในเวลานี้จู่ๆนอกประตูก็มีเสียงร้องควีนจินมาถึงแล้ว ทุกคนนิ่งเงียบอีกแล้ว คราวนี้แม้แต่ผู้มีอิทธิพลเหล่านั้นก็นิ่งเงียบเหมือนกัน ใครฉันฟังผิดหรือเปล่าควีนจิน ควีนจินคนไหน เธอเป็นคนโง่หรือเปล่าทั่วทั้งหลิงหนานจะมีควีนจินกี่คน โอ้พระเจ้าหากเป็นควีนจินแห่งหลิงหนานจริงๆถึงแม้ว่าผู้มีอิทธิพลเหล่านี้รวมตัวกัน ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าเธอ เพียงแต่ว่าทำไมท่านหานถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้แม้แต่ควีนจินเองก็มาแสดงความเสียใจด้วย คราวนี้หวังเสี่ยวซีกับเซี่ยอยู่เวยและคนอื่นๆดูงุนงงเนื่องจากตัวตนของพวกเธอไม่มีคุณสมบัติที่จะได้ยินเรื่องราวของควีนจิน มีแต่ใบหน้าของเว่ยเทียนหมิงเท่านั้นที่ตกตะลึง ควีนจินคือใครฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนหวังเสี่ยวซีถามอย่างสงสัย เซี่ยอยู่เวยครุ่นคิดแล้วถามเป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นเจ้านายจินไซทั้งหก ไม่ใช่มั้งนั่นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานแห่งหลิงหนาน งานศพของผู้มีอิทธิพลในลี่ชวนคงไม่มีค่าพอให้ท่านมาแสดงความเสียใจลี่เหยียนถามด้วยความสงสัย เว่ยเทียนหมิงพูดอย่างเคร่งขรึมพวกคุณเดาถูกแล้วเป็นเจ้านายจินไซทั้งหกควีนจินแห่งหลิงหนานแม้ว่าพ่อของฉันจะอยู่ต่อหน้าเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด นี่มันน่ากลัวเกินไปหลายคนดูตกใจ หานเซียนหัวและแม่ตัวสั่นไปทั้งตัวด้วยความตื่นเต้น คุณแม่ได้ยินไหมว่าควีนจินมาที่นี่ ควีนจินมาที่บ้านของเราเพื่อแสดงความเสียใจฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมลีซูซินดีใจจนใบหน้าแดงก่ำหัวเอ๋อควีนจินมาแล้ว การที่ลูกจะได้เป็นผู้มีอิทธิพลในลี่ชวน โดยพื้นฐานแล้วไม่น่ามีปัญหา ทางที่ดีนายควรคว้าโอกาสนี้ไว้ในวันนี้ให้ควีนจินยอมรับนายในที่สาธารณะเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่มีเสียงของใครมาคัดค้าน คุณแม่ผมเข้าใจแล้วหานเซียนหัวพยักหน้าดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เรียกทุกคนมา พวกเราใช้พิธีการที่ยิ่งใหญ่ไปรับควีนจินหลี่ซูซินพูดหลี่ซูซินกับหานเซียนหัวพาคนของตระกูลหานหลายสิบคนยืนอยู่ตรงที่ประตูเหมือนกับทหารที่กำลังรอหัวหน้ามาตรวจสอบ มีผ้าคลุมที่บางเบาบนใบหน้าของเธอมีจินไซทั้งสองติดตามอยู่ข้างหลัง เดินเข้ามาด้วยความสุขุมหนักแน่น ยินดีต้อนรับควินจิน หลี่ซูซินกับหานเซียนหัวรวมถึงคนตระกูลหานที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาทั้งหมดโค้งคำนับ ควีนจินพูดอย่างเฉยเมย พี่หานเสียชีวิตในสนามรบ ฉันเหมือนขาดแขนไปข้างหนึ่ง ฉันขอแสดงความเสียใจอย่างมาก หลี่ซูซินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งควีนจินเรียกพี่หานนี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผู้คนในตระกูลหานที่อยู่เบื้องหลังก็ตื่นเต้นเช่นกันนั่นคือควีนจิน ถึงกับเรียกหานกัวเฉียงว่าพี่หานต่อจากนี้ไปตระกูลหานจะแซงหน้าผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆแล้ว แขกอื่นๆที่มาแสดงความเสียใจต่างพากันแสดงความเคารพต่อควีนจิน ควีนจินก็ตอบสนองอย่างคล่องแคล่วเรียบง่ายและไม่เสียมารยาท เจียงสงและผู้มีอิทธิพลท่านอื่นๆก็ทำความเคารพต่อควีนจิน ขอคันว่าควีนจิน ทุกท่านลุกขึ้นได้ สายตาของควีนจินมองไปที่หลินหยุนและพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อทักทาย จากนั้นก็มองไปที่อีหลิงที่อยู่ข้างหลังผู้มีอิทธิพลเหล่านั้น คุณคือคุณหนูอีหลิงใช่ไหม รูปลักษณ์โดดเด่นกว่าคนอื่นจริงๆ อีหลิงตกตะลึงนี่คือควีนจิน ไม่รู้ว่าสถานะสูงกว่าน้าชายของเธอมากขนาดไหนและตอนนี้คุยกับเธอพร้อมรอยยิ้ม อีหลิง ขอคานว่าควีนจิน อีหลิงตกใจและเรียนรู้จากคนเหล่านั้น เพื่อทำความเคารพควีนจิน ลุกขึ้นเร็วไม่ต้องพิธีรีตองกับฉัน แม้ว่าพี่หานจะไม่อยู่แล้วต่อไปนี้ก็คิดซะว่าฉันเหมือนญาติคนหนึ่งของเธอถ้าต้องการอะไรก็มาบอกกับฉัน ควีนจินเดินไปหาอีหลิงและจับมือของอีหลิงอย่างอบอุ่นพร้อมแสดงสีหน้าอ่อนโยน อีหลิงรู้สึกเวียนหัวมึนงงเป็นถึงควีนจินแห่งหลิงหนานทำไมถึงอ่อนโยนและเป็นกันเองขนาดนี้ ก่อนที่อีหลิงจะตั้งสติได้ควีนจินก็พูดว่าเด็กคนนี้ยิ่งมองยิ่งชอบหรือมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของฉันดีกว่า ทุกคนเอามือปิดหน้า เป็นไปไม่ได้ อีกแล้ว คราวนี้แม้แต่ควีนจินก็มีท่าทีเหมือนกันพระเจ้าใครสามารถบอกฉันได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบฉันคัดค้าน หวังเสี่ยวซีอ้าปากกว้างมองเว่ยเทียนหมิงด้วยความเหลือเชื่อและถามว่าคุณชายเว่ยควีนจินต้องการรับอีหลิงเป็นลูกสาวบุญธรรมอีหลิงโชคดีมาก ชั่วขณะเว่ยเทียนหมิงตกตะลึงแล้วเขาก็ตั้งสติขึ้นมาได้และถอนหายใจนี่เป็นบุญวาสนาของอีหลิงจริงๆ ถ้าควีนจินไม่ได้ล้อเล่น ในอนาคตอีหลิงก็จะเป็นเจ้าหญิงแห่งหลิงหนาน ดวงตาของหลี่เหยียนเป็นประกายเจิดจ้า เซี่ยอยู่เวยก็อ้าปากค้างเล็กน้อยนอกเหนือไปจากความตกใจยังมีความริษยาควีนจินแห่งหลิงหนานเจ้านายของจินไซทั้งหกน้องอีหลิงฉันอิจฉาในความโชคดีของเธอจริงๆหานหรูซึ่งอยู่ข้างๆเพิ่งตั้งสติได้เร่งรีบพูดหลิงเอ๋อยังไม่รีบไปคารวะแม่บุญธรรมของเธอ อีหลิงยังคงตกตะลึงปฏิกิริยาของเธอช้าไปชั่วขณะหนึ่งและเธอรีบโค้งคำนับขอคารวะแม่บุญธรรมควีนจินยิ้มอย่างมีความสุขดีๆพี่ขอบคุณที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้เป็นอย่างดี ควีนจินยอมรับอีหลิงเป็นลูกบุญธรรมเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะหลินหยุนอีกเหตุผลหนึ่งคือเธอชอบอีหลิงมาก ในเวลานั้นควีนจินได้รับบาดเจ็บภายในและหมดโอกาสตั้งครรภ์ตอนนี้หลินหยุนได้รักษาอาการบาดเจ็บภายในจนหายแต่อายุมากแล้วและเธอก็หวังว่าอยากจะมีลูกสักคน ท่านเกรงใจไปแล้ว หวังว่าในอนาคตอีหลิงจะไม่ทำให้ท่านเดือดร้อนหานหรูเข้าใจชัดเจนว่าฐานะตัวตนของควีนจินนั้นสูงส่งแค่ไหน นี่เป็นความโชคดีสุดสำหรับอีหลิง แม้ในอนาคตแม้จะถูกตระกูลหานไล่ออกจากบ้านพวกเธอก็ไม่กลัวแล้วหลี่ซูซินกับหานเซียนหัวมีสีหน้าแย่มากเดิมที่อีหลิงและแม่ของเธอกำลังจะถูกขับไล่ออกไป ใครจะไปคิดว่าเธอจะถูกควีนจินรับไว้เป็นลูกบุญธรรม ในเวลานี้ฐานะตัวตนของอีหลิงและแม่ก็มีระดับเพิ่มขึ้นทันที เป็นไปไม่ได้ที่จะขับไล่ออกไปหานเซียนหัวและแม่ไม่กล้าพอที่จะขับไล่ลูกสาวบุญธรรมของควีนจินออกไป หานเซียนหัวรีบเดินไปและยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับอีหลิงและแม่น้องขอแสดงความยินดีด้วย จากนี้ไปทุกคนจะเป็นครอบครัวเดียวกันรีบไปเอาก้าวให้ควีนจินเร็ว อีหลิงทำสีหน้ารังเกียจเมื่อเห็นความไร้ยางอายของพี่ชาย ควีนจินพูดอย่างเฉยเมยไม่รบกวนคุณชายหาน ฉันมาที่นี่เพื่อมาส่งพี่หานเป็นครั้งสุดท้าย และยิ้มอย่างเป็นกันเองมากน้องลุกขึ้นมาเถอะ นี่เธอคุกเข่ามาทั้งวันแล้ว อีหลิงไม่รู้จะอธิบายยังไงกับความไร้ยางอายของสองแม่ลูกคู่นี้ ฉันจำได้ว่าน้าสะใภ้เคยบอกว่าให้พวกเราคุกเข่าสามวันสามคืนไม่ใช่เหรออีหลิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะ นั่นคือตอนที่พูดด้วยความโกรธจะไปเอาจริงเอาจังได้อย่างไรอีหลิงเธออย่าโกรธน้าสะใภ้เลยนะเป็นเพราะน้าชายเธอจากไป หลังจากพูดเสร็จลีซูซินก็แอบแต่น้ำตาของเธอและแซงทำเป็นน่าสมเพชไม่มีใครพูดว่าเธอทำไม่ถูกต้อง อีหลิงพูดไม่ออก เธอไม่สามารถโต้ตอบหลี่ซูซินได้จริงๆหานหรูเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วและพูดเบาๆลำบากพี่สะใภ้จริงๆฉันไม่เป็นไรพี่สะใภ้ไปทำธุระเถอะ ก็มีน้องสาวนี่แหละที่มีเหตุผลหลี่ซูซินหัวเราะออกมาทันที ควีนจินไหว้บูชาหานกัวเฉียงเสร็จแล้วเดินไปหาอีหลิงอีกครั้งยิ้มอย่างอ่อนโยนอีหลิงเอาอย่างนี้พวกเธอไปพักที่บ้านของฉันสักสองสามวันเพื่อไม่ให้เห็นสิ่งต่างๆแล้วยิ่งทำให้คิดถึง เมื่อหลี่ซูซินได้ยินก็กังวลทันทีอีหลิงได้รับการยอมรับให้เป็นลูกสาวบุญธรรมของควีนจินถ้าอีหลิงอยู่ในตระกูลหานก็เท่ากับตระกูลหานมีควีนจินเป็นที่พึ่งแล้วจะให้อีหลิงจากไปได้อย่างไร อีหลิงกับน้าชายของเธอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตอนยังมีชีวิตอยู่น้าชายรักและเอ็นดูเธอมากให้เธออยู่ที่บ้านตระกูลหานเถอะและส่งน้าชายของเธอเป็นครั้งสุดท้ายในอนาคตหากมีโอกาส อีหลิงพยักหน้าและมองไปที่ควีนจินอย่างขอโทษขอบคุณแม่บุญธรรมสำหรับความเมตตาอีกไม่นานหนูคงได้ไปรบกวนท่าน ก็ได้ขอเพียงเธอมีความสุขก็พอรู้สึกควีนจินจะรักใคร่และเอ็นดูอีหลิงมากหลี่ซูซินรีบใช้โอกาสขยิบตาให้หานเซียนหัว หานเซียนหัวเข้าใจความหมาย รีบเดินไปหาควีนจินและพูดด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพลอท่านควีน พ่อของผมโชคร้ายถูกฆ่าตายโลกใต้ดินของลี่ชวนยังคงต้องการใครสักคนที่จะมาควบคุมดูแลขอบคุณคุณลุงคุณอาทุกท่านที่ให้เกียรติผมเสนอแนะให้ผมเป็นผู้มีอิทธิพลในลี่ชวนไม่ทราบว่าท่านควีนมีความคิดเห็นอย่างไร ความหมายของหานเซียนหัวคือโดยพื้นฐานแล้วทุกคนต่างพากันมาอยู่ฝ่ายเขาแล้วและตอนนี้ก็เหลือแต่รอคำตอบจากควีนจินเท่านั้น อย่างไรก็ตามหากควีนจินไม่เห็นด้วยให้เป็นผู้มีอิทธิพลในลี่ชวนตำแหน่งนี้ของหานเซียนหัวคงสั่นคลอน อยู่ในหลิงหนานควีนจินเป็นราชินีแห่งโลกใต้ดินทั้งหมด แน่นอนถ้าควีนจินพูดคำว่าเห็นด้วยคนที่ต่อต้านหานเซียนหัวก็จะไม่กล้าพูดอะไร ควีนจินเหลือบมองหานเซียนหัวอย่างเย็นชาจากนั้นจึงเหลือบมองไปที่แขก ทุกท่านคิดอย่างไร แขกส่วนใหญ่ก็สนับสนุนหานเซียนหัว ตำแหน่งผู้มีอิทธิพลในลี่ชวนนอกจากคุณชายหานแล้วไม่มีใครอื่นที่เหมาะสม ใช่แล้วแม้ว่าคุณชายหานยังหนุ่มแต่มีความสามารถมากสามารถแบกรับตำแหน่งนี้ได้ หานเซียนหัวภูมิใจมากทุกคนเห็นด้วยแม้ว่าเธอจะเป็นควีนจินมันก็ยากที่จะต่อต้าน อย่างไรก็ตามนี่คือเรื่องภายในลี่ชวนของพวกเรา ควีนจินมองดูคนในตระกูลหานอีกครั้งและถามอย่างเบาๆพวกคุณคิดว่าอย่างไร พ่อบ้านหลี่และสมาชิกระดับสูงของตระกูลหานโค้งคำนับและตอบว่าพวกเรายินดีสนับสนุนคุณชายหาน มีเพียงคงอู่เท่านั้นที่ไม่พูด ท่านควีนทุกคนตั้งความหวังกับคุณชายหานหวังว่าท่านจะพูดอะไรหน่อยผมขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งในตระกูลหานโค้งคำนับและพูด ควีนจินเงียบและไม่พูดอะไรดูไม่ออกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันคัดค้าน ทันใดนั้นเสียงเรียบง่ายก็ดังขึ้นหลินหยุนเอามือไขว้หลังและพูดอย่างสบายๆทุกคนตะลึงใบหน้าของหานเซียนหัวและแม่ซี่เซียวขึ้นมาทันที ไอ้หนุ่มคนนี้แม้แต่เรื่องแบบนี้ก็ยังกล้าเข้าไปแทรกคนหนุ่มนี่ทำอะไรไม่รู้จักทบทวนอะไรเลยอยากทำก็ทำโดยไม่รู้จักเกรงกลัว ขณะนี้คิดว่าหานเซียนหัวคงจะเกลียดเขาจนตาย เซี่ยอยู่เวยเกือบจะหัวเราะด้วยความโกรธคิดไม่ถึงว่าเขาเป็นคนนอกยังจะกล้ามายุ่งเรื่องครอบครัวตระกูลหาน มันไม่สมเหตุสมผลเลย ลีเหยนเยาะเย้ยและพูดว่าไอ้เศษสวะคนนี้หาเรื่องให้ตัวเองตายเหรอไม่รู้จริงๆว่าเขามีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันได้อย่างไร พ่อบ้านหลี่แช่งด่าทันทีไอ้หนุ่ม นายเป็นคนนอกมีคุณสมบัติอะไรมาพูดมานี่มาไล่เขาออกไปจากที่นี่ ฉันจะดูซิว่าใครจะกล้าอีหลิงก้าวไปข้างหน้ายืนอยู่ตรงหน้าหลินหยุน ทันใดนั้นสีหน้าพ่อบ้านหลี่ก็ลำบากใจถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงจะไล่อีหลิงออกไปด้วย แต่ตอนนี้อีหลิงเป็นลูกสาวบุญธรรมของควีนจิน เขาจึงใจไม่กล้าพอ คุณหนูอีหลิง ไอ้หนุ่มคนนี้เข้ามายุ่งเรื่องตระกูลหานของเราแหกกฎต้องลงโทษเขามิเช่นนั้นกลัวว่าตระกูลหานของเราจะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะได้ ใบหน้าของอีหลิงเย็นชาและพูดว่าเขาเป็นเพื่อนของฉันถ้าต้องการไล่เขาออกไป ก็ไล่ฉันออกไปพร้อมกับเขา นี่พ่อบ้านหลี่มองหานเซียนหัวอย่างจนปัญญาและทำสีหน้าลำบากใจ หานเซียนหัวยืนขึ้น และมองไปที่หลินหยุนด้วยท่าทางดูถูกไอ้หนุ่มถ้านายคิดว่ามีน้องสาวของฉันเป็นที่พึ่ง ก็ใจกล้าไม่กลัวใครแม้แต่เรื่องในตระกูลหานของฉันก็กล้าที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวใช่ไหม ฉันขอบอกนาย ถ้านายยังกล้าพูดอีกคำ แม้แต่องค์ชายบนสวรรค์มาก็ช่วยอะไรนายไม่ได้ ทันทีที่สิ้นเสียงของหานเซียนหัวหลินหยุนก็พูดทันทีฉันคัดค้าน หานเซียนหัวสีหน้าเปลี่ยนไปอารมณ์เสียจนอธิบายไม่ออก ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายรู้สึกลำบากใจและต่างจ้องมองหน้ากันราวกับว่าพวกเขาได้ยินเสียงคนหน้าแตก หานเซียนหัวหันไปทางควีนจินด้วยท่าทางบูดบึ้งใช้มือประสานกันและพูดว่าท่านควีน ไอ้หนุ่มคนนี้คิดว่าตัวเองมีน้องสาวเป็นที่พึ่งพิง และได้ทำให้ตระกูลหานของผมต้องอับอายขายหน้าซ้ำและซ้ำเล่ารบกวนท่านช่วยควบคุมน้องสาวผมหน่อยผมจะให้ไอ้หนุ่มคนนี้รับผลกรรมที่ทำไว้อย่างคุ้มค่า สายตาของผู้มีอิทธิพลทั้งหมดมองไปที่หานเซียนหัวทันใดนั้นก็กลายเป็นหน้าสมเพชเล็กน้อยกลัวว่าคนที่จะได้รับผลกรรมอย่างคุ้มค่าคงจะเป็นตัวเขาเอง ควีนจินเหลือบมองหานเซียนหัวอย่างเย็นชาฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ผิด ทุกคนตกตะลึงหานเซียนหัวอยู่ในความงุนงง อะไรนะฟังไม่เข้าใจหรืออันที่จริงฉันก็คัดค้านด้วยควีนจินเสริมประโยคนี้ขึ้นมา